ต่อจากนี้ไปให้เราทุกคนนั่งขัดสมาทิเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนิชิไปขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบายใล้กับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายตั้งสบายตั้งผ่อนคลายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวงเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยตั้งผ่านคลายตั้งสบายสบายแล้วก็ะทำใจให้ใสใสใจเย็นเย็นทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียไปครั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเรีเรยนหรือเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจเก่งเกลียงใจใสๆใจเย็นๆใจสบายๆแล้วการนึกอารัธนาพระเดชพลงปูพระพูุทธาม,มาเนี่ยนะจ๊ะพระมงคลเทพนุิสดจันทสโลน,นอมารัตนายท่าน มาคุมบุญให้กับเราคุมธรรมะให้กับเราหละละัตน,นาท่านอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่กลางท้องของเรานะจ๊ะในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้ท่านนั่งสมาธิ อันน่าออกไปทางเดียวกับทวงเรานะจ๊ะได้ความเคารพเลื่อมใสเทิดทูนบูชาท่านอย่างสบายสบายต้องสบายสบายนะจ๊ะจะนึกเป็นองค์ทองคำก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ททำใจใสใส ใจเย็ยนเย็นใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเป็นใจเดียวกับพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปรับมานี่นะจ๊ะในการน้อมใจไปไว้ที่กลางกายของท่านซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในตำแหน่งเดียวกันไปใจใสใส ใจเย็นเย็นให้นึกถึงท่านไปเรื่อยๆนึกอย่างง่ายง่ายอย่างสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นนะลุกนะอน,อนสุสรณ์สถานคลองบางนางแท่นแห่งนี้ เป็นที่อิลปูท่านได้ตั้งมนโปนปณิธานอธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิตตอนอายุได้19บเกปีณดินแดนที่ตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญที่ทำให้ต่อมาท่านได้บวช และก็ได้บำเพ็ญสมณะธรรมจนกระทั่งได้ค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกจนตกทอดมาถึงพวกเราในวันนี้การมาเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พยามานกันนักขนานะไม่อยากให้ท่านเกิดเอากลัวพระผู้ปราบมารแม้จะมีพระผู้พิชิตมารมาบาังเกิดขึ้นมากมายทรงสั่งสอนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะหลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายแท้เกิดนับไปทวน แต่สัตว์โลกาที่เหลืออยู่ย,ยังของโทกิเละสัวะบังคับบัญชาทำให้ติดอยู่ในภพสามไม่อาจหลุดพ้นจากเงื้อมือของพยายามมาไม่ได้เพระเดวคุณหลวงปู่ท่านจึงมีมโนปณิธานจะไปแก้ไขถึงต้นเหตุของกิเละสศวะที่มีพยายามมาอยู่ฉากหลัง ทั้งภาคโปรและภาคปราบต่างก็ทํางานประสานกันเชื่อกันขนสรรพสัตว์ให้ข้ามผลวัตะะไปสู่อายตนะนิพพานดังนั้นคำว่าพระผู้ปราบมารจึงมีความสําคัญมากๆและก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเลยเพราะฉะนั้นก่อยลูกทุกคน รวมใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆตริกนึกถึงพระเดวคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายกลางท้องเรานนะ๊ะจ้าจความเคารพเลื่อมใสเทิดทูนบูชาจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้โดยทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเราก็จะต้องตรึกนึกถึงเดกุลงปูอยู่ที่ศูนย์กลางกายกลางท้องเราอย่างเบาๆ อย่างสบายบายด้วยใจใสๆใจเย็นๆกันนะจ๊ะตนึกถึงพระเถรุลงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายกลางท้องเราอย่างเบาๆอย่างนิ่งๆนุ่มๆใจใสๆใจสบายบาย จนกว่าจะถึงเวลาสว่างเวลาที่เราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกันต่อไปนะจ๊ะให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเง,งียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธานิสัพพโสสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีพระวันทุเตสาทุ